อ้าว เมื่อกี้เพลงหยุดแล้วยังโยน ใครโยนเมื่อกี้ ลุกครับ เพลงหยุดแล้วยังโยน จะโดนสองเท่า ลุกขึ้น อีกลูกหนึ่งอยู่ที่ไหน ลุก เดี๋ยวนี้ก่อน หลวงพี่ เอาให้เขาก่อน ลุกขึ้นเลย เอา ถือก่อน
ไหนลูกหนึ่งอยู่ไหน
ถ้าอันนี้
ฮะ
ไหนลุกก่อน ถ้าสมมติว่าอันนี้เปิดอะไรลุกไหม ถ้าสมมติว่าเปิดไป 50 นาทีแล้วนะ ก็ต้องคูณสอง อย่าเพิ่งเปิด เพราะว่าเพลงหยุดแล้ว บอกแล้วว่าเพลงหยุดห้ามโยน ต้องเก็บไว้ อย่างน้อยก็โยนแค่ อันนี้รอบแรกพระอาจารย์จะยกโทษให้ก่อน รอบแรกนะ ต้องรู้นะ เดี๋ยวเราจะเป็นคนโยนไป เดี๋ยวเราให้เพลงเล่นก่อน รอบแรกพระอาจารย์ให้อภัยก่อน 1 2 3 อยู่ใกล้ใครคนนั้นเป็นเจ้าของนะครับ ใครโยนสูงโดนนะครับ อยู่ใกล้ใครคนนั้นโดนนะครับ เพลงสะดุดสะดุดสะดุด เดี๋ยว ใคร เดี๋ยว อันนี้ เดี๋ยว อันนี้รวม อันนี้ นี่ เพลงหยุดไปยัง อันนี้ นี่ อันนี้ บอกแล้วหยุด อย่าโยน อันนี้ต้องโดนพิเศษหน่อย เอา ฟังก่อนนะ ใครโยนออกนอกห้องประชุม อันนี้จะให้โดนคูณสองคนเดียวนะ บอกแล้วว่าอย่าโยนแรง โยนข้างๆก็พอแล้ว มันตกไปเอง เอา อันนี้โดนพิเศษก่อน โยน โยน เพลงหยุดแล้ว อย่าเนียน เอาไปนั่งก่อน เดี๋ยวจำ เดี๋ยวจะให้ลุกออกมา เอาใหม่นะ อย่าโยนไกล บอกแล้วอย่าโยนไกล โยนข้างๆก็พอแล้ว เอาเลย โยนต่อไป อย่าโยนออกข้างนอกนะ
อย่าโยนแรง อย่าโยนแรง
อย่าโยนแรง อย่าโยนแรง ห้ามปัดครับ ห้ามปัด โยนแรงเนี่ยโดนแน่ เอาใหม่ก่อน ไหนอีกอันหนึ่ง บอกว่าอะไรโยนไหนอีกอันหนึ่ง ไหนอีกอันหนึ่ง ไหนอีกอัน ถือไว้ก่อน เดี๋ยว แถวไหนอันนี้แถวไหน ยืนประจำยืนที่ตัวเอง ยืนที่ตัวเองก่อน เดี๋ยวผู้ชายไม่โยนเอาไหม อันนี้ อีกรอบหนึ่งรอบสุดท้าย นี่บุญยังช่วยอยู่รอบสอง ในรอบสุดท้ายนะครับรอบสุดท้าย อันนี้เอาจริงแล้วนะครับเอาจริงแล้ว โยนมาเลย เอา เก็บใครอยู่ใกล้สุดอะ
เราครู
เอาเร็ว3 3 2 2 1 1 1 1 1 ต่อไป ยก ถึงแล้วพยายามถึงแล้ว อันนี้นะ อันนี้ใคร ออกมา ออกมา เอาลูกบอลมา เอาแล้วเอาลูกมาด้วย เอาไหนไหนลูกหนึ่งอ่ะ ไหนอยู่ไหน ไหนลูกบอลหายไปไหน เอามาเอามาให้นี่โยนมา เอาจัดแถวจัดแถวสะอาด สะอาด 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 ใครอยู่แถวของคนนี้บ้างยกมือ เสร็จ เสร็จ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ใครอยู่แถวของคนนี้ เสร็จ อยากได้30 อยากได้50นะ อยากได้30หรือ50 50อยากนั่งสมาธิ50 นาที กลุ่มนี้เขาเจ๋วเลยนะ อันนี้อยากได้เท่าไหร่30ก็พอแล้ว จะให้แกะพร้อมกัน
ยี่ของขัง
เอาแกะเลยลูกแกะไปเรื่อยทีละชั้นนะ มันจะเป็นกระดาษ
อย่าเพิ่งกิน
เขียนด้วยปากกาแดงและปากกาน้ำเงินมี30กับ50 นาที
ฮะ
เอาอย่างนี้อย่างอื่นออกก่อน เอาอย่างอื่นออกก่อน
กลับบ้าน
มี30กับ50ครับ เจอแน่ อยากได้50ด้วยขอให้สมความปรารถนา พระอาจารย์เต้มานี่มาดูบางคุกทางนี้ไปยืนอะไรตรงนั้น เอาทีละชั้นครับต้องเปิดทีละชั้นขยะวางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยทิ้ง เอาเร็ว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 30หรือ50พระอาจารย์กวาดสถานที่ไว้ยังกวาดแล้วเนาะที่นั่งสมาธิ สองแถวนะครับสองแถว สองแถวนะครับสองแถว30หรือ50เดี๋ยวหยุดก่อนถามก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดหยุดหยุด ขอถามก่อน ขอถามก่อน ยอมรับไหมว่าเราได้เดี๋ยวยอมรับไหม ยอมรับไหม ยอมรับไหม ยอมแต่อย่าเพิ่งหยุดก่อน หยุดก่อนไม่อยากนั่งสมาธิเลยหยุดก่อน หยุด ยอมรับไหมว่าเราได้ อยู่ข้างๆแต่ยอมรับไหมสุดท้ายยอมรับไหมยอมนะ มีอาถามก่อน มีใครจะรับแทนกลุ่มนี้ไหมมีกลุ่มไหนแบบอยากอาสาผมขอนั่ง สมาธิแทนกลุ่มนี้แล้วเขาถามก่อนมีไหม มีไหม มีผู้ชายมีไหมผู้หญิงมีกลุ่มไหนจะรับแทนกลุ่มนี้ไปนั่งสมาธิ มีไหม จ้ะ โอ้โห ต่อไปนั่งสมาธิแทนใช่ไหม เสียสละแทน โอ้ ผู้กล้าจริงๆเลย เปิดต่อไป เปิดต่อไปครับ แต่เพื่อนนี้เขายอมรับแล้ว เดี๋ยวหยุดก่อนหยุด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 ก่อน เขาขอไหมเนี่ยให้เขาไหม จะให้ไหมหรือจะรับโทษนี่เอง เดี๋ยวถามว่ารับไหมจะให้เขาไหม ให้ไหม จะให้หรือเอาเอง ให้หรือเอาเอง ให้เราเอง คิดดีๆอ่ะ คิดดีๆนะให้เราเอง ให้เราเอง ให้เราเอง อย่าพึ่งหยุดหยุด ให้เราเอง หยุด ให้เราเองคิดตอบ ให้นะ
เออไหนคนไหนเมื่อกี้
คนไหนจะเอาคนไหนจะเอาสองคนนี้คนไหน เอาไหม เอาไหม เอาไหม
ลุกมาลุกมา
เอาเทไหม เอาไหมสรุปเอาไหม ครับไม่เอาอันนั้นเอาไหม ไม่เอาเอาสรุปเอาไม่เอา
เอา
เอาไหม ไม่เอา เอาเปิดต่อไปเขาหน้าก็ไม่เป็นไรเราก็รับแทนไป เอาอย่างนะครับ
เงิน เออไม่เชื่อแล้วแต่
เอาทำนะครับ
นี
โอ้โห
่
อยู่ลึกลับเหลือเกิน
นี่
เปิดไปยัง
เออ
เห็นไหมยังกี่นาทีเปิดไปครับเปิดไป เปิดไปครับ เป็นรางวัล100 บาทนะครับ ฝั่งทางนี้ครับ ดูนะครับ จะเป็นอะไรครับ อันนั้นเป็นเงินนะครับ100 บาทฝั่งทางนี้ล่ะ อันนี้กี่บาท20 บาทปรบมือให้เพื่อนหน่อย เดี๋ยวพระอาจารย์จะเฉลยให้ว่าคืออะไรอันไหนคือ30อะไรคือ50มันมีอุปกรณ์การเฉลยอยู่ เป็นไรทำไมต้องเงียบด้วย
บอกแล้วไม่เชื่อ
พระอาจารย์เห็นไหมตอนแรกพระอาจารย์บอกว่าด้านในเป็นอะไร พระอาจารย์บอกว่าด้านในเป็นอะไร เป็นอะไรเป็นการนั่งสมาธิ30 นาทีกับ50 นาที ที่พระอาจารย์ทำนี้เพราะพระอาจารย์อยากจะรู้ว่า บางสิ่งบางอย่างเราไม่รู้หรอกว่าข้างในนั้นมันเป็นอะไรมันจริงหรือไม่จริงตามที่พระอาจารย์บอกเราก็ยังไม่รู้แต่เราแค่ฟังพระอาจารย์ปุ๊บเราเชื่อพระอาจารย์เลย เห็นไหม แล้วที่เวลาพระอาจารย์โยนบอกโยนไปแล้วไม่มีใครอยากได้เลยนั่งสมาธิเปรียบเสมือนอะไรเปรียบเสมือนความชั่วของเราไหมเรื่องไม่ดีส่วนมากเรารู้ว่าอะไรที่ไม่ดีเราจะปัดไปหาคนอื่น เราจะปัดไปหาคนอื่นนะ เราจะปัดไปหาคนอื่นแต่เมื่อกี้ถ้าสองคนนั้นรับแทนไหมบางคนเขากล้าที่จะรับ สิ่งที่เขาไม่ได้ทำผิดเขากล้าที่จะรับแทนได้ไหมนั่นจิตใจน้องแค่ป.1ถือว่าสุดยอดมากเลยแต่พี่ไปสั่งเอาไว้บอกว่าไม่ให้เอาเฉยไม่งั้นน้องก็คงเอาไปแล้วเห็นไหม โดยที่เราจะไม่รู้เลยว่าข้างในนั้นเป็นอะไรคนเราเหมือนกันครับอะไรที่ไม่ดีเราจะพยายามปัดออกไป เราจะปัดออกไปทิ้งออกไปไม่เอา ทั้งที่บางอย่างบางสิ่งเราเป็นคนทำเองแต่เราก็ไม่ยอมรับ อันนี้เหมือนกันเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย แล้วก็เก็บขยะไปทิ้งให้พระอาจารย์ด้วย สะอาด สะอาด ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือ